คืออะไรคะ วันนี้เราจะมาลอง ดูตัวเจ้าสิ่งที่เราเรียกว่า เมล็ดบัวนะคะ โดยที่ที่จับอยู่นะก็คือเป็นฝักบัวเนาะ ก็จะประกอบด้วยเม็ดบัวที่เราเรียกกันในภาษาพูดนะคะ นะ อันนั้นก็คือหนึ่ง หนึ่งเม็ดบัวในภาษาพูดเนี่ยก็คือหนึ่ง รังไข่หรือว่าหนึ่งผลของบัวบัวหลวงนะคะ นั่นเองนะคะ ที่ชี้ๆตรงนั้นนะคะ ตรงปลายด้านบนนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ยังคงเป็นสติ๊กมาของเกสรเพศเมียอยู่นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งผลที่เป็นฟีบๆและผลที่อ้วนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูซิ ถ้าเกิดว่าผลที่ฟีบๆเมล็ดมันจะฟีบหน่อยนะคะ ด้านในนะ จะเป็นยังไง พอลองแกะออกมาดูจะเห็นว่าตัวเมล็ดเองนั้นนะคะ ห้อยติด อยู่ ทางด้านบนนะคะ ก็คือเป็นการติดของเมล็ด ที่เขาเรียกว่าห้อยติดกับด้านบนนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ทั้งถ้าเราผ่าที่เป็นตาม cross section นะ เราก็จะเห็นมัน ห้อยๆติดอยู่ข้างหนึ่ง แต่ถ้าเราผ่าตามยาวนะคะ ฉีกดูนะ เราก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ว่าไอ้ตัวเมล็ดเนี่ยมันจะแขวนห้อยติดอยู่ด้านบนนะคะ เป็น placentation แบบหนึ่ง หรือที่เรียกว่า apical placentation นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเมล็ดที่มันเล็กนะ เราจะเห็นค่อนข้างชัดเจน มันจะเป็นเมล็ดที่ อันนี้เราก็จะไม่สามารถเอามารับประทานเป็นอาหารได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเมล็ดอ้วนๆแบบนี้เนาะ แบบนี้เราก็จะเห็น เมล็ดมันจะขยายพื้นที่เต็มช่องว่างตรงนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองแกะอันนี้ดูที่เป็นเมล็ดอ้วนๆนะคะ ก็ลองใช้เข็มกรีดนะ สิ่งที่กรีดออกตรงนี้ก็คือเป็นตัวส่วนของผลนะคะ นะ แล้วก็ แกะเข้าไปมันจะเป็นอ้วนๆ ตรงนี้ก็คือส่วนที่ข้างในที่เราจะเอามารับประทานเป็นขนม หรือเป็น เม็ดบัวนะ เป็นเอาไว้เป็นเป็นกินเป็นแบบกรอบๆนะคะ ก็จะมีเยื่ออยู่หุ้มๆด้านนอกนะคะ ถ้าเรามองดูนะ เราจะเห็นว่ามันจะมีฝั่งหนึ่งที่จะเป็นสีแบบ เหมือนยอดยอดมนๆนิดนึงนะ สีสีออกน้ำตาลนะ เราเราแกะ ไอ้ตรงเยื่อหุ้มตรงเมล็ดนี้ออกไปนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีลักษณะเป็นสอง เหมือนสองซีกประกบกันอยู่นะคะ ถ้าเราแกะลองแกะไอ้สองซีกตรงนี้ประกบกันอยู่ ลกเข้าไปนะ เราจะมองเห็น ส่วนที่เรียกว่าเป็นต้นอ่อนนะ สีเขียวๆนะคะ ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยก็คือต้นอ่อนที่จะเจริญต่อไปใน ถ้าเราเอาไอ้ตัวเม็ดบัวเนี่ยไปปลูกนะคะ ซึ่งไอตัวเมล็ดเขียวๆเนี่ยมันจะมีรสขมนะ เวลาที่เรารับประทานเราจะกินเมล็ดบัวแต่เราจะเอาไอตัวสีเขียวเนี่ยออกนะ สีเขียวเนี่ยพอมันขมก็เลยเรียกว่าดีบัวนะคะ ทีนี้ถ้าเราลองเอาใส่เข้าไปก็คือลักษณะของเมล็ดที่เป็นต้นอ่อนเนี่ยมันก็คือจะติดเจริญติดมาจากขั้วที่แขวนอยู่ด้านบนนะคะ นะก็จะเจริญไปต้นต่อไปไอตัวดีบัวนี่เองนะก็มีการแกะเอาไปขายนะเป็นยานะคะ ก็ที่เห็นเนี่ยผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เห็นนะตอนนี้ก็จะเป็นพวกชาดีบัวนะคะ ก็จะมีฤทธิ์ในเรื่องของบำรุงหัวใจนะคะ